สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ นำเจ้าตัวรองเท้าสีชมพูรุ่น Nike Phantom GX 2 นะครับ เอามารีวิวให้กับ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ บอกได้เลยนะว่าสีของเจ้าตัวรองเท้าสีชมพูคู่นี้นะสวยมากสวยแบบสวยสวยสะกดจิตเลยจริงๆนะครับ สวยมากสวยจริงๆ สวยคือแบบ สวยจริงๆนะสวยแบบสวยจริงๆนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือสวยอ่ะสวยนะครับ เป็นรองเท้าหนึ่งในคอลเลกชันที่ใช้ในการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 แล้วก็ใช้ในการแข่งขันโคปาอเมริกา 2024 นะครับ ตอนนี้ณวันที่ที่ผมรีวิวช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วง การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 อยู่นะครับ หลายๆคนคงจะเคยเห็นนักเตะสวมใส่กันมาเยอะพอสมควรแล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันแบบชัดๆนะครับว่าสีชมพูคู่นี้สวยแค่ไหนนะครับมา แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้กันแบบยาวๆเต็มๆนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนเข้ามารีวิว ก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้ารองเท้า Nike Phantom GX2 คู่สีชมพูคู่นี้นะครับ บอกได้เลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ก็จะเป็นผู้หญิงหวานๆสวยๆน่ารักน่ารัก แบบใส่แว่นตาออกแบ๊วๆอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าสวยสวยจริง สวยแบบ เนี่ย ตอนนี้ผมนโมคิดไปเองแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับ มาเรารีวิวกันเลยกันแล้วกันนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าตัว upper จะเป็นสีชมพู ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็จะมี บริเวณด้านส้นเท้าที่เป็นสีขาวอยู่นิดนึงนะเนี่ยออกจะเป็นสี ขาวๆแต่ก็ยังเป็นสีขาวๆที่แบบ มีสี มีความเป็นสีชมพูอยู่นิดๆนะเนี่ย ด้านส้นเท้าจะออกเป็นสีขาวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็พื้นจะเป็นพื้นสีขาว แล้วก็ ตรงปลายจะเป็นสีชมพูนะครับอันนี้ก็เป็นสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ Nike อะไรต่างๆ จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ Nike จะเป็นตรงนี้นะ สัญลักษณ์ Nike ข้างเท้าด้านนอกจะเป็นตัว ที่นูนขึ้นมา แล้วก็จะเป็นลักษณะของ ตัวสัญลักษณ์ Nike ที่เป็นลายเพชรนะครับ แบบนี้นะครับสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ นี่เป็นลายเพชรแบบนี้นะ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ Nike ข้างเท้าด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นลายนูนขึ้นมา แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น ลายเพชรที่อยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัว upper นะครับ ตัว upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็วัสดุเช่นเดิมนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า Nike Gripknit นะครับ เป็นวัสดุผ้านะครับ ซึ่งเจ้าตัว Nike Gripknit ตัวนี้ถ้าอย่างที่เคยรีวิว มาในสีอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำกับ สีขาวเองนะครับ สีฟ้าเองนะครับ เจ้าตัว Nike Gripknit ตัวนี้ถ้าเอามือสัมผัสดูนะครับ มันจะมีความหนืดของตัวผ้านะครับ มันจะมีความหนืดของตัวผ้าอยู่นะครับ แล้วก็ตัวผ้าของเจ้าตัว Nike Gripknit ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้าเลยนะครับ โดยที่จะไม่มีแผ่นฟิล์มใดๆมาเคลือบไว้บริเวณตัว upper นะครับ ส่วนที่เป็นแผ่นฟิล์มเราจะเห็นว่าจะอยู่บริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับเนี่ยส่วนเนี้ยมันจะมี แผ่นฟิล์มบางๆ เคลือบไว้บริเวณตัว upper ด้านนอกนะครับนี่ส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ จะมีแผ่นฟิล์มเคลือบไว้นะ แต่ตัวโซนกลางเท้าด้านในนะครับ รวมไปถึงบริเวณด้านหน้าเท้าทั้งหมดเลยแบบนี้ จะไม่มีแผ่นฟิล์มเคลือบไว้นะครับ แล้วก็ ตัวลาย ของตัวรองเท้าก็จะเป็น ลายเส้นที่เป็นลายหัวแม่มือนะครับ เป็นลายเส้นนิ้วมือของเรานั่นเองนะครับเนี่ยก็คือ แรงบันดาลใจในการใช้ลายเส้นนะครับ ตัวลายเส้นตัวนี้ก็จะเป็นลายที่นูนขึ้นมานะนี่ เป็นลายที่นูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ เดี๋ยว ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ อันนี้คือข้างเท้าด้านนอกนะนี่ ด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านในชัดๆเลยนี่ แล้วก็ด้านส้นเท้านะครับ ด้านส้นเท้าจะเขียน คำว่า Phantom GX นะครับ ติดอยู่ นะครับ เป็นตัวหนังสือที่นูนขึ้นมานะเนี่ย นะครับ เป็นตัวหนังสือที่นูนขึ้นมานะครับ ทั้งสองข้างนะครับอันนี้เป็นลักษณะของตัว รองเท้านะครับ คราวนี้เรามาดูด้านบนนะครับ ด้านบน นะครับ ก็จะเป็นรูรอยเชือกนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับ จะมีรูเข้าแล้วก็รูออกนะครับ เชือกรองเท้าเป็นเชือกสีชมพูนะครับ สีเดียวกับตัวรองเท้าเลยนะครับ ด้านบนมีสัญลักษณ์ไนกี้ติดอยู่นะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ เชือกสีชมพูนะครับ ผมขอเอากระดาษออกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ปลายเชือกไม่ได้เขียนอะไรใด ๆ ไว้นะครับ นี่ เป็นเชือกสีชมพูนะครับ ด้านบนนะครับการจัดวางเชือกรองเท้าก็จะจัดวางในแบบที่ทะแยงออกไปทางด้านข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะเพื่อเปิดพื้นที่ให้บริเวณข้างเท้าด้านในมีพื้นที่ในการสัมผัสบอลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เรา มาดู insole ด้านในกันนะครับขอเลือกเอาข้างนี้ก็แล้วกัน insole ด้านในนะครับก็จะเป็นแผ่นรองรองเท้านะครับสีชมพูนะครับด้านล่างก็จะเขียนคำว่า Phantom GX นะครับเป็นแผ่น Evo Foam นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Nike Grip นะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้แผ่นรองรองเท้าเกิดการลื่นไหลนั่นเองนะครับด้านบนก็มีสัญลักษณ์ Nike นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการเย็บพื้นนะครับ ทั้งหมดเลยจนถึงด้านในทั้งหมดเลยนะนี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูไซส์นะครับนี่ไซส์ตามนี้เลยนะครับ นี่ นะครับก็คือไซส์เบอร์ 41 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ insole ด้านในนะครับด้านในจะเป็นผ้าส่วนตรงนี้ด้านในด้านข้างนะด้านข้างด้านในจะเป็นสีขาวนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่ บางๆสีขาวนะครับส่วนด้านส้นเท้าจะเป็นผ้ากำมะหยี่มีฟองน้ำสีชมพูนะครับ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ด้านส้นรองเท้าก็มีแผ่นกันกระแทกนะครับ อันนี้ก็คือตัว upper นะครับ คราวนี้เรามาดูชุดพื้นกันบ้างนะครับชุดพื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับมีชื่อชุดพื้นเรียกว่า Nike Cyclone 360 นะครับก็เป็นชุดพื้นที่มีแกนกลางตัว X ไว้รองรับน้ำหนักบริเวณกลางเท้านะครับแล้วก็มีปุ่มอยู่ทั้งหมด 11 ปุ่มนะครับเป็นลักษณะของปุ่มใบมีดทั้งหมดนะครับ ปุ่มด้านหน้าจะเป็นปลายปุ่มสีดำนะแล้วก็ปุ่ม ที่เหลือจะเป็นปุ่มสีขาวนะครับ ด้านส้นเท้าก็มีสัญลักษณ์ Nike ติดอยู่นะครับ ซึ่งชุดพื้นตัว Control Cyclone 360 ตัวนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการ เปลี่ยนบอลนะครับหมุนตัวพลิกตัวนะครับเน้นในเรื่องของการ จับจังหวะ พลิกตัวกลับตัวอะไรเป็นหลักนะครับแล้วก็ รองเท้ารุ่นนี้นะครับที่ตรงกลางเท้า ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับถ้าสังเกตดูนะเราจะเห็นว่าบริเวณกลางเท้านะครับ จะเป็นส่วนที่ มีชุดพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็มีแกนกลางตัว X เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับซึ่งตัว X ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นสันเลยนะเนี่ยเป็นสันขึ้นสันมาแบบนี้เลย นะครับ เพื่อลดแรงกดบริเวณกลางเท้านั่นเองนะครับ ปลายปุ่มตรงนี้จะเป็นปลายปุ่มใสนะครับของตัวปลายปุ่ม4ปุ่มด้านส้นเท้านะ ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้ามองเนี้ยจะเป็นเหมือนกับปุ่มสีขาวแต่จริงๆจะเป็นปลายปุ่มใสนะครับ ส่วนปลายปุ่มด้านหน้าจะเป็นสีออกสีเทาสีเทาออกสีดำๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหมุนของตัว รองเท้าด้านหน้านะครับนี่ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว ชุดพื้นนะครับการอัดกาวต่างๆนะครับ เป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยไม่มีการเย็บนะครับไม่มีรอยแตกรอยปรินะนี่ ให้ดูทั้งสองข้างนะครับ สวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆแล้วเป็นรองเท้าที่คนที่เท้าบานใส่ได้นะครับใส่ได้แบบ ใส่สบายเลยนะครับไม่บีบเท้าไม่รัดเท้านะครับ เดี๋ยวจะรีวิวในการสวมใส่ให้ดู กันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวตัว upper ให้ดูกันนะครับ ต่อจากนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันก่อนว่าน้ำหนักที่ได้เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหน่วยเป็นกรัมนะครับหน่วยเป็นกรัมนะครับ ขอวางจัดทรงดีๆนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับด้านในไม่มีอะไรนะโอเคก็วางรองเท้าลงเลย น้ำหนักที่ได้อยู่ที่ 216.4 กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาพอสมควรนะครับก็ถือว่าแต่ก็ไม่ถือว่าเบามากเหมือนกับตัวรองเท้า Adidas Crazy Fast ตัวที่เป็น แบบบางๆอะไรอย่างนั้นก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะแต่ก็น้ำหนักประมาณ2ขีดนิดๆประมาณนี้ผมสำหรับผมตัวผมเองคนที่ใส่เล่นจริงๆใส่ แข่งจริงๆ นะครับผมว่าน้ำหนักประมาณนี้ก็เป็นน้ำหนักที่กำลังพอเหมาะกับเท้าของผมเองนะครับก็ประมาณนี้โอเคอยู่แล้วนะครับถ้าใส่เบากว่านี้มันเวลาไปกระแทกกับ เท้าคนอื่นอ่ะพูดง่ายๆคือไปเหยียบถ้าคนอื่นมาเหยียบเท้าอะไรเงี้ยมันก็จะ มีแบบเฮ้ยมันรองเท้ามันบางเกินไปหรือเปล่ามันก็อาจจะเจ็บขึ้นมาได้แต่น้ำหนักประมาณนี้ด้วยตัว upper ที่มีความหนาอะไรประมาณนี้สำหรับผมแล้วว่ากำลังโอเคนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวตัว upper ให้เห็นกันแบบชัดๆทุกจุดทุกมุมแล้วนะครับมีตรงไหนที่ยังไม่ได้บอกบ้างอ่ะ ด้านส้นเท้าหน้าเท้าต่างๆ บอกไปหมดแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับมีขายมีจำหน่ายที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีไซส์ 38 ถึง 45 นะครับ 38 ถึง 45 ส่วนราคาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวยังมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งรีวิวนะครับใครที่อยากจะดูรีวิวสวมใส่ กดตอนนี้ได้เลยบริเวณมุมจอขวาด้านบน แปะลิงก์ทิ้งสคริปต์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปในช่อง YouTube นะ ฝากไว้ด้วยว่าฝากกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ 1 การติดตาม 1 กดถูกใจมันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมรีวิวคลิปต่อๆไปได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ จูบเธอได้ไหมเนี่ย รักเลยแหละเจอขาวๆ เจอ ชมพูแบบนี้อยู่ในร้านเหล้านะมึงเอ้ย จบอะจบหลงรักอะ